สวัสดีครับก็อยู่กับผม Plernzone นะครับอยู่กันในเกม Pokemon TCG Pocket นะครับก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเปิดซองการ์ดกันแบบรัวๆเลยแล้วกันนะครับเพื่อที่จะทำ deck ใหม่นะครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันโอเคโหกำลังสนุกเลยนะครับสำหรับ Pokemon Trading Card Game นะครับผมอ่ะโอเควันนี้เราจะมาเปิด10แพ็คนะครับเพื่อที่จะหา deck เล่นใหม่ซึ่งวันนี้ deck ที่ผมจะเล่นเนี่ยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเกริ่นก่อนแล้วกันนะครับตอนเนี้ย ผมอ่ะ เปิด กาชาเปิดซองการ์ดแค่ช่วงต้นเกมก่อนรี ID แค่ครั้งเดียวเองนะ แล้วก็หลังจากนั้นคือผมก็เก็บนาฬิกาทรายตลอดไม่ได้สุ่มอีกเลยนะครับสังเกตได้ถ้าเกิดใครดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับซึ่งตัวเนี้ยผมเองเนี่ย ผมก็เก็บนาฬิกาทรายมาเกือบ500 อันแล้ว นะครับจริงๆเนี่ยว่าจะรอนะครับว่าจะรอ เดี๋ยวประมาณน่าจะกลางเดือนหน้าจะมีซองมาใหม่เนาะซองใหม่ ซึ่งโปเกมอนเนี่ยเดี๋ยวก็บางคนก็รู้แล้วนะบางคนก็มี spoil เรียบร้อยแต่ว่าโอเคผมเองเดี๋ยว ระยะเวลาเนี่ยประมาณ1เดือนเนี่ยผมอยากจะได้ทีมเล่นใหม่นะครับซึ่ง มันมีอยู่2ทีมที่ผมยังไม่มีนะครับหลายๆคนแม่งมีกันแล้วแหละแต่ผมไม่มีนั่นก็คือPikachu EX นะฮะ กับ Thunder EX แล้วก็อีกทีมหนึ่งเป็น deck Fire EX กับ Lizardon EX ที่เหลือทีมอื่นผมพอจะฟอร์มทีมได้แล้วนะ ตอนนี้ผมต้องการ2ทีมนี้มากเลยซึ่งมันก็ต้องเลือกเปิดใช่ไหมระหว่าง Lizardon EX กับ Pikachu EX เนาะซึ่งโอเคเดี๋ยววันเนี้ยใจเนี่ยอยากจะเปิด Pikachu EX ด้วยนะครับเพราะมันได้กิงองงะด้วย โอเคตอนนี้เนี่ยที่ผมพอจะเล่นได้นะก็มีอยู่ทีมประมาณนี้แหละไม่ได้เยอะมาก อย่างเช่นทีมแรกก็จะเป็นทีมไฟนะครับจะเป็นพวก ม้าไฟอะไรพวกนี้เนาะแล้วก็เทรนเนอร์ หัวหน้ายิมธาตุไฟนะครับแล้วก็เด็กพืชก็พอเล่นได้จะมีพวกฟูจิกิบานะอะไรเงี้ยครับแต่ว่ามันขาดอูซึดงอูซึบอสอะไรพวกนี้เนาะ ก็อาจจะนิดนึงนะครับ เอริกงเอริกาก็มีหมดละนะฮะ ส่วนทีม3ก็เป็นทีม fighting ก็เป็นพวกโปเกมอนธาตุต่อสู้ธาตุดินตรงเนี้ยนะครับแต่ว่านี่ทีมนี้คือทีมที่ผมเล่นตลอดนะครับผมบอกเลยว่าผมใช้ทีมนี้นะเป็น มี 2X แต่ลงแต่ rank ทุกอย่างนะครับไล่ทีมนี้ยาวๆเลยแล้วมันผ่านได้หมดเลยแล้วก็จะมี พวก ทีมพิษด้วยนะครับ เล็กๆน้อยๆเนาะที่พอจะมีบ้างส่วนธาตุน้ำเนี่ยยังขาดอยู่ ยังขาดสตามี่อะไรก็ยังไม่ทำก็ค่อยว่ากันแต่วันเนี้ยใจเนี่ยอยากจะได้ Pikachu EX มากเลย หรือ Thunder EX ก็ได้วันนี้ขอเหอะสักใบหนึ่งนะครับผมก็เลยจัดไปสัก10รอบนะฮะ รอบก่อนเนี่ยเคยเปิดแบบว่า กด10ซองรวดนะครับเกลือทุกซองเลยนะครับก็เลยรอบนี้จะมาเปิดทีละหนึ่งทีละหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเปิดจาก ซองฟรีก่อนนะครับ ซองฟรีเนี่ย1วันจะได้2ซองใช่ไหมครับ24ชั่วโมง ก็จะนับตรงนี้เลย2ซองเนาะแล้วผมก็จะใช้นาฬิกาใส่อีก9 12 8 96นะฮะเปิดอีก8ให้เป็น10นะฮะ มันก็จะเหลือ300กว่าๆไม่เป็นไรนะครับลุย เดี๋ยวจัดก่อนเลยนะครับ ก็นี่ครับ booster ฟรีได้2ซอง2แพ็คนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิด ซองที่เราต้องการกันนะครับจะมีแค่พิกาชูกับลิซาดอนนะที่ผมจะเปิดมิวทูผมจะไม่เปิดแล้วเพราะว่าการ์ดในมิวทูอ่ะในซองมิวทูผมได้หมดแล้วนะครับคือไม่ใช่ได้หมดทุกใบนะได้ฟอร์มทีมได้แล้วนะครับก็เลยไม่อยากได้ มิวทูแล้วเพราะมิวทูเอ็กผมก็ได้2ใบแล้วนะฮะก็เลยไม่ได้ต้องการอะไรนะครับ แต่ พิกาชู EX อยากได้มากนะครับตอนเนี้ยถ้าเป็น meta ที่ผมคิดว่าเก่งที่สุดตอนนี้ผมมองว่าพิกาชู EX เก่งสุดแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดู deck ที่เขาว่ากันว่านะครับเก่งที่สุดนะตอนนี้แล้วนะตั้งแต่จัดอันดับ top meta นะ มันจะมีอะไรมีพิกาชู EX นะฮะ Thunder EX บิลิบิลิดามะมารุไมนะครับหลักๆประมาณนี้ไลชูนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลย พิกาชู EX ทุกคนรู้กันเลยว่าถ้าเกิดว่าเรามีการ์ดตรง bench 3ใบ damage ก็จะคูณ3นะครับ30คูณ3ก็เป็น90นะฮะโคตรแรงเลยนะครับผมบอกกันเลย แล้วใช้แล้ว Energy ไม่ลดด้วยนะครับประเด็น อ่ะจัดไปครับ ส่วน Thunder นี่ก็จะโหดหน่อยก็คือ ทอยเหรียญนะครับ50คูณ4ถ้าเกิด ออกได้หมดนะครับเหมือนกันหมดก็จะได้200 damage นะฮะอ่ะเดี๋ยวผมเปิดซองนี้แล้วกัน จัดไป มันมีทฤษฎีเยอะมากนะครับทฤษฎีซองงงซองงออ่ะเปิดอ่ะผมเป็นการไม่โดดไม่ติดปุ๊บอ่ะเฮ้ย ปุ๊บอ่ะผมชอบสีฟ้าผมเปิดสีฟ้าโอ้โหเกลือเลยเฮ้ยได้การ์ด ดีขึ้นมาหน่อยนะน่าจะประมาณ2 diamond เนาะ ไม่น่าจะถึงดาว นะ2 diamond 3 diamond นะครับเป็น Thunder ก็เอามาเล่นได้นะครับชั่วคราวก่อนนะฮะ เขาบอกว่าทำ damage 1ตัวที่ bench 30หน่วยเหรอ อ่ะก็ถือว่าได้ Thunder มาเป็นการ์ด3 diamond นะ ก็โอเคอยู่นะเป็นการ์ดใหม่3ใบเลย ผมไม่เคยสุ่มการ์ดซองพิกาชูเลยนะครับ นี่ครั้งแรกด้วยนะครับที่สุ่มบางทีผมจะกดแต่มิวทูนะ ไม่รู้ว่าอยากได้มากเลยอ่ะผมอยากเล่น deck top meta มากเลยอ่ะ เห็นเขาบอกกันว่าเก่งมากอ่ะ แต่ผมก็เห็นแล้วล่ะผมก็เจอมาประจำนะฮะ คือผมเจอประจำเลยนะครับ เล่น หมวดไอ้นั่นน่ะที่เป็นหมวด PVP แต่ rank เจอตลอดนะฮะ แล้วก็โดนเขาสอยตลอดเลยนะครับก็เลยอยากจะอ่ะไหนๆแล้วต่อต้านไม่ได้ก็เข้าร่วมแล้วกันนะประมาณนี้ มาเดี๋ยวขออีกสักซองหนึ่ง ส่วนแต้มนะครับสะสมเดี๋ยวค่อยว่ากันส่วนใหญ่ผมก็จะไปแลกการ์ดที่มันไม่มี มา อ่ะทฤษฎีซองงอครับผมว่า ผมก็ยังเชื่อในทฤษฎีซองงอนะ <laughs> ไม่รู้สิจัดไปหาสีที่ชอบ ฟึบ สวยๆผมชอบสีฟ้าครับ เกลือ <laughs> ไอ้ห่า เกลือชัดๆโอเค ก็2ซองฟรีเนาะได้ Thunder 3 diamond มา1ตัว1ใบก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อที่ นาฬิกาทรายเลยแล้วกันนะครับครั้งละ12เนาะ ก็ใช้ไปเลยนะครับก็เตรียมไว้สัก96ชิ้นนะฮะมาจัดไป ลดเวลา12ชั่วโมงครับ มาเลยผมมีอยู่ประมาณ500นะครับจัดไปเลย วิธีการหานาฬิกาทรายก็ทำมาให้ดูแล้วนะครับก็ลองไปดูได้ เท่าที่ผมจะพอจะหาได้นะ ผมบอกก่อนเลยว่าที่ผมหามาคือไม่ได้นับรวมตอนquest beginner mode นะครับอันนั้นไม่ใช่นะอันนั้นคือเปิดฟรี14ซองไม่เกี่ยวกัน มา ฟึบเดี๋ยวเอียงนิดนึง ได้ประมาณ3 diamond เหมือนเดิมไม่รู้การอะไร โอเคแจม ได้ slipper 3ถ้าขอบเป็นเทาๆเงินๆอย่างเงี้ยนะครับจะเป็น3 diamond นะ แต่ถ้าการ์ดลุงเนี่ยการ์ดลุงจะเป็น EX นะ ถ้าขอบทองก็เรียบร้อยครับการ์ดทองครับ กรีดไป10รอบนะฮะ โอเคก็มีการ์ดใหม่เพิ่มเข้ามา เปิดไปแล้ว3ซองนะอันนี้ซองที่4แล้วครับมา ผมจะเปิดทีละซองนะครับผมไม่เปิดทีละ10แล้วไม่ไหว แม่งไม่ได้ลุ้นเลยนะครับผมมาเซ็ง ทีละ10เนี่ยต้องลุ้นแสงโผล่มา ทุกคนสังเกตนะมันจะมีแสงโผล่กับมีเสียงแปลกๆเดี๋ยวผมเปิดซองนี้ก่อนทฤษฎีซองงอผมเหมือนเดิมนะ มา เดี๋ยว trade line open ฟึบผมชอบสีฟ้าครับอ้าวการ์ดใหม่โอเคผมไม่เคยได้การ์ดคาซึมินะฮะเพราะผมไม่ได้คิดจะเล่น deck น้ำแต่ว่าผมก็อยากจะลองเล่นบ้างผมเบื่อ deck มิวทู X EX แล้ว โอเคได้การ์ดนี้2ใบโอเค ก็เดี๋ยวเอาไปทำการ์ดไฟทีมไฟเพิ่มอีก1ใบ ถือว่าได้การ์ดคาซึมิมานะครับ เป็นการ์ดทอยเหรียญไดจี้นะครับ Energy ธาตุน้ำ โอเคก็เป็น support ธาตุน้ำเนาะได้การ์ดครบ250ใบนะครับสังเกตไหมครับว่าผมไม่ค่อยได้สุ่มกาชานะครับไม่ค่อยได้เปิดการ์ดนะครับเลเวลตัวละครผมมา14เองนะครับเล่นมาอาทิตย์2อาทิตย์แล้วคนอื่นเขาไปเลเวล20กว่ากันหมดแล้วผมไม่ค่อยได้เปิดการ์ดไม่ได้ค่อยได้เปิดซองด้วย แล้วก็การ์ดใน deck ผมก็มีน้อยนะฮะ ผมเก็บนาฬิกาทรายอย่างเดียวแทบไม่ได้ใช้มาต่อครับ ซองถัดไป นี่แหละทฤษฎีซองงอมาเปิดต่อครับฟึบ มา เฮ้ยดิกทีโอโอ้โหเกลือว่ะซองที่5ผมใช่ไหมใช่ป่ะผมซองที่5นะผมนับผิดนับถูกไม่รู้นะ โอ้ยเกลือเว้ย ซองนี้ถือว่าเกลือเลยนะ ไม่มีอะไรเลย เป็นการ์ดเก่ามาเลยนะครับอ่ะโอเค การ์ดเก่าวันพงษ์วันพิกมาได้ซ้ำเละเทะไปหมดนะฮะโอเคผ่านไปแล้ว5ซองเนาะถ้าจะไม่ผิดนะครับต้องขออภัยด้วยอ่ะซองถัดไปเลยครับ ไม่รู้ครับยังไงแม่งก็ต้องออกอ่ะเผลอๆเนี่ยผมอาจจะกดต่อเกิน10ก็ได้นะถ้าเกิดว่ามันไม่หยุดถ้าเกิดผมไม่ได้การ์ดที่ต้องการผมอาจจะกดต่อไปเรื่อยก็ได้แต่ว่าพื้นฐานเบื้องต้นคือขอสัก10ซองก่อนแล้วกันนะมาจัดไปครับ งอเล็กงอน้อยผมเอาหมดอะมาผมชอบสีฟ้าเอ้ยแม่งไม่ติดฟึบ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  <laughs> เฮ้ย โอ้ เกลือสุดๆอ่ะได้การ์ด เอ้ยโอเคเมทาพอด นะตัวนี้การ์ดใหม่นี่ โอ้ได้การ์ดใหม่4ใบเลยนะครับดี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  รู้สึกว่า deck สายฟ้าเนี่ย ไอ้ซองพิกาชูเนี่ยได้การ์ดพิกาซองพิกาชูก็ได้การ์ดพิกาชูใช่ไหมแล้วก็จะได้ deck ของ deck น้ำด้วยวะถ้าจะไม่เห็นเหมือนจะเป็น deck น้ำ โอเค แล้วก็จะมีพวกหนอนคาตาปีทานเซลบัตเตอร์ฟรีอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะโอเค27แล้วนะครับใช่ป่ะ27แล้วเนาะ5 6 7อ่ะจัดไปครับ ผิดขออภัยด้วยนะผมว่าถ้าผมนับเมื่อกี้น่าจะ7นะ เราก็เปิดแบบงงๆเลยอะ งอเล็กงอน้อยมา เดี๋ยวขอดูสีที่ชอบก่อนแล้วกันนะ มาครับ สวบ เอาสีไหนดีวะ อ่ะมาครับ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว วิบวับมาเลยใบสุดท้าย โอเคมีหมดแล้วด้วยเอ้ยการ์ดใหม่ครับพิกซี่มาโอ้โห การ์ดสวยครับเกราดอสนะฮะ สวยด้วยนะครับผมมี2ใบครบแล้วนะคอยคิงก็มีแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำทีม เกราดอสให้ดูนะ จัดไปเลยการคาสมุงคาสมิก็ได้มาหมดแล้วนะครับแต่ว่าเกราดอสเนี่ยแม่งใช้ Energy เยอะแต่ว่ามันทำให้ Energy ฝั่งตรงข้ามหายด้วยนะ โอเคได้การ์ดใหม่ด้วยนะครับ เป็นพิกซี่นะฮะถือว่าดีนะ ได้ Thunder 3 Diamond มานะครับ แล้วก็ได้เกราดอสมานะ โอเคมีอะไรที่ดีกว่านี้ไหม มาซอง8จัดไปครับ ยังเหลือเวลาอีกเยอะ ออกให้ผมสักใบเหอะพิกาชูเอ็กอยากได้มากเลยคือไม่ต้องการ์ดทองก็ได้ครับมาใบนี้งอเล็กน้อย เปิดแบบไม่ต้องซีเรียสมากโอ้โหเกลือครับ ไปไปไปผ่านไปเลย แม่งเอ้ยซ้ำแล้วซ้ำอีกโอเคซ้ำหมดเลยนะครับ อ่ะลองตั๋วซองไอซองนี้การ์ดซองนี้เกลือครับอ่ะเดี๋ยวไปดูซอง9กันนะฮะ มา จัดไปครับ มันต้องได้ดิวะโอ้โหมาขนาดนี้ ตอนแรกว่าจะเก็บ นาฬิกาไว้ เปิดซองกิจกรรมใหม่เดือนหน้าเนี่ยแต่ว่าอดใจไม่ไหวอยากเล่นพิกาชู X ผมต่อต้านไม่ได้ผมขอเข้าร่วมแล้วกันนะ แม่งโกงเหลือเกินครับมานี้งอนอนนิดนึงครับ มาจัดไปครับ ต่อต้านไม่ได้ก็เข้าร่วมซะเลยนะครับ อยากจะลองดูว่าขนาดไหน โอ้ยเกลือว่ะเฮ้ยโอเคอยู่อันนี้ได้ใบที่2แล้วนะครับครบพอดี มันสามารถโยกจี้ได้นะครับโยกจี้ทั้งหมดเลย จาก bench น่ะไปใส่ให้กับตัว Active แบบโหดๆเลยนะครับมี4อันใส่ไป4อัน max เลยอะ ส่วนใหญ่ก็จะดึงจากพวก rare coin อ่ะ ซองสุดท้ายครับมา ซอง10เนาะถ้าจะไม่ผิดเหมือนจะเป็นซอง10ได้เฮ้ยจะได้หยุดที่10ซองว่ะไม่อยากกดเยอะไปมากกว่านี้แล้ว ถ้าออก EX สักตัวหนึ่งวันนี้ขอหยุดก่อนแค่นี้นะ ยี่มา ทฤษฎีซองงอไม่มีอยู่จริงแล้วดูท่าแล้วแม่งเอ้ยเอาซองไหนดีวะ เฮ้ยอันนี้นิดนึงอันนี้เหมือนจะงอหน่อยนึงปะมาจัดไปครับไม่สนใจมากเปิดแม่งมาเลยกันเฮ้ยได้ยินเสียงไหม นั่นไงมาแล้วครับ มาแล้วครับโอ้โห แม่งออกไปสุดท้ายพอดีเลยครับ แล้วก็ซองสุดท้ายด้วยประเด็น มาลุ้นกันเลยพิกาชูหรือทันเดอร์โอ้ยทันเดอร์โอ้ โห มาแล้วหนึ่งใบครับ deck เดียวกันด้วยครับ มันต้องมีมันต้องมี โอเคโหแล้วการ์ดสวยด้วยครับอุ้ยขอบลุงด้วย ก็เป็น EX 2ดาวเลยนะ2ดาวทองด้วยครับ มี2 skill เลยอ่ะ อู้ออกใบสุดท้ายเลยนะ คือเป็นซองสุดท้ายและใบสุดท้ายด้วยนะครับ เอาเว้ยถือว่าได้เว้ย <laughs> ไม่เสียแรงที่เปิด10ซองครับวันนี้ นี่ครับ นี่ครับ skill อันล่างเนี่ยก็คือมันจะเอา damage 50เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าทอยเหรียญได้เนี่ยนะครับ4เหรียญเมื่อกี้เหมือนจะเขียนว่า head เนาะออกหัวเนาะถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยแล้วกันนะก็ damage 200แต่ว่ามันเป็นคือดวงเนาะ max สุดก็คือ200แหละนะครับ โอ้แจ่มเลยว่ะตอนนี้ก็การ์ดสายฟ้าเนี่ยก็ได้มาเล่นบางส่วนนะฮะแต่ว่าก็ยังไม่เต็มหรอกมันยังขาดพระเอกของเราก็คือ Pikachu EX ถ้าเกิดว่าได้มาเนี่ยผมบอกเลยว่าโหดแน่ๆนะครับแค่ Pikachu EX กับ Thunder ก็กินแล้วนะครับผมตรงนี้ โอเคก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาสุ่มกันต่อนะก็อาจจะเป็น deck ไฟบ้างอะไรประมาณหรืออาจจะเป็น Thunder ไอต่อการ์ด2พิกาจูต่อก็ได้นะครับโอเคก่อนจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้า Plernzone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ